มาที่ South Lake Tahoe นะคะ อย่าลืมแวะนี่นะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันค่ะ ไปดูว่าข้างในสาวๆที่นี่สวยๆทุกคนเลยนะคะ ผ่านไปผ่าน
ซี่มากเลยค่ะ เราเล่น
แต่ว่าร้านเรายังไม่เปิด
ค่ะ ไปค่ะนำเลยค่ะ มีมุมไหนบ้าง
ซึ่งร้านเนี้ยพิเศษมากเรามีรังนกขายด้วยกับ Windows มากกว่า ประเทศไทยเลย
เกือบเกือบเจ็ดปีแล้วค่ะร้านเดียวแต่ว่าร้านที่สองก็ใกล้จะเปิดแล้วปีหน้าค่ะลาย
เจ็ด โอเคค่ะ
เนวาดา
แล้วไม่ทราบว่าเปิดกี่โมงหยุดไหมคะ
วันอังคาร
วันอังคารวันเดียว
หน้าปก
บุกมาถึงที่นะคะ ร้านไมไทย
ยินดีต้อนรับเลยนะครับผม
เปิดมา เปิดมากี่ปีแล้ว
แต่ก็ไม่กระทบเท่าไหร่ครับเพราะว่ายอดขายก็ไม่ได้ตก
อ๋อ เหมือนลูกค้าจะเริ่ม แล้ว
เราเราสามารถเราทำสดทุกจานของโดยตรงนะครับก็คุยเรียบร้อย ขวดสมเด็จพระเจ้า
และนี่ก็คือผู้ริเริ่มร้านอาหารไทยในเครือไมไทยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนิ่มนะครับ เจ้าของร้านไมไทยควีซีน ต้องขอบคุณอ่าคุณส้มนะครับ ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมที่ร้าน
ค่ะ ยินดีค่ะ ดูไหนคะที่มาร้านนี้เราห้ามพลาดค่ะ ต้องทานเลย
พูดถึงถ้าเมนูไหนห้ามพลาด ก็มีหลายรายการเลยนะครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างเป็นบางรายการแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะ
อย่าง appetizer ซึ่งจะมีอ่าพวก corn lobster
อืม
ซึ่งที่อื่นจะไม่มีแล้วรสชาติของที่นี่จะเป็น unique มาก ลูกค้ามาชอบกันทุกคน ถ้าเป็นอาหารหลักก็พวกไมไทยชิลลิงเป็นอาหารผัดเครื่องแกง ซึ่งเราทำพวกเครื่องแกงอย่างพิถีพิถันครบถ้วน แล้วก็อย่างพวกก๋วยเตี๋ยวก็จะมี Hangover Noodle เป็นที่นิยมหลากหลาย ไม่ว่าจะต่างชาติหรือชาวไทยก็จะชอบกันมาก ครับ
คุณพิลิปมากนะคะ ที่เปิดแบบ Exclusive ใน My Thai Cuisine ให้เราได้มาเข้ามานะคะ ถ่ายเอ่อ Vlog เป็นครั้งแรกนะคะ และเปิดคลิปเป็นคลิปแรกนะคะ ให้กับกลุ่มคนไทยหางานในอเมริกานะคะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ แล้วคลิปหน้านะคะ เราจะไปที่ไหน เราจะไปเปิด vlog ที่ไหน อย่าลืมติดตามชมคลิปวิดีโอของส้มนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
น้องสวัสดีค่ะ น้องวิน ตอนนี้เราถึงที่ไหนแล้วลูก South Lake Tahoe ใช่ไหม ว้าว หิมะตก ใช่ไหมน้องวิน
ไปต่อตามเส้นทาง
ท่าเรือนะคะ วันนี้เรือเราจะไม่วิ่งเนาะ เพราะว่าหิมะตก แล้วเราจะไปถ่ายตรงสะพานนิดนึง ถ่ายให้เห็นเรือ ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ โอ้โห น้องวิน หนาวมากเลยนะคะ น้องวินใช่ไหมลูก ใช่ไหม เปิดหูทำไมครับ เปิดหูก็เย็นสิ ได้เลยเร็วไป แดดอุ่นๆอีก ไป อ่ะตัก น้องวินอย่าไป ป๊าป๊าอยู่นี่ลูก ตรงนี้เขาจะมีกิจกรรมนะคะ ถ้าใครมาก็จะมีเรือให้เราเช่าเล่นได้นะคะ ป่ายพันคายักนะคะ บรรยากาศคือสวยเวอร์วังมาก ท่าเรือนะคะ ถึงแล้วนะคะ ท่าเรือนะคะ จากที่เราถ่ายบรรยากาศสวยกอไก่ล้านตัวเลยค่ะ ใครมาห้ามพลาดนะคะ ที่นี่นะคะ ต้องมาแวะเช็คอินก่อนที่จะเข้าในเมืองนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่สวยที่สุดอีกที่หนึ่งนะคะ ดูบรรยากาศโดยรอบเลยค่ะ น้องวินอย่าไปครับมานี่ หิมะตกหนักเริ่มมาแล้วอะ จะหนักไปเรื่อยๆไหม
ก็หนักไปเรื่อยๆแหละ
อุ้ย กำลังจะติดโซ่นะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ลงเขาไม่ได้ค่ะ